ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมชมนะครับ เอ่อสิว่าจังไดเนาะ มาเยี่ยมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมเอ่อก็บ่แม่นคอกควายนะครับก็อยู่แบบทงไฮทงหน้าแบบนี้บรรยากาศดีๆนะครับปลอดโรคปลอดภัยพี่น้องครับ นี่นี่นี่ อ่ามีสายมีมีควายสายเริ่มต้นให้พี่ให้น้องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นเปิดยกคอกนะครับเพิ่นเปิดยกคอกเลยนะครับ ผมก็อยากเสนอนำเสนอให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เบิ่งได้ชมนำกัน มีมีงามๆนะครับงามๆก็งามๆก็ถือว่าเป็นงามๆสายเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งก็ฝากพี่น้อง อ่าเบิ่งจนจบคลิปเด้อครับเด้อเพราะว่าควายทองนะครับผมสิถ่ายเป็นเป็นท้ายคลิปนะครับ ส่วนเริ่มต้นก็สิเป็นเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อน อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับไอ้ครับอ่าเฮาซื้อว่าจังได๋ฮะ
ผมชื่อ อนุชิตโพใต้ครับชื่อเทครับ
อ่าอ่าไอ้เฮาเอิ้นเอิ้นเป็นซื้อเล่นๆเลยซื้อหยัง
ชื่อเทครับผม
เนาะเนาะไอเทเนาะไอเทเนาะ
ครับ
อ่าไอเทเฮาอยู่อยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านกระนวนซ้ำสูงครับผม
บ้านกระนวน
อำเภอซ้ำสูง
ขึ้นตำบลหยังครับอยู่นี่
ตำบลกระนวนครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวน
ครับผม
ขึ้นอำเภอซ้ำสูง
ครับผม
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะครับเนาะขอนแก่นขอนแก่นพี่น้องมื้อนี้มามาขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมมายามมื้อนี้เฮาเปิดแบ่งให้พี่น้องเป็นสายเริ่มต้นน้อยเนาะ
ครับผม สายเริ่มต้นครับสายเริ่มต้น
เป็นสายเริ่มต้นสำหรับผู้ทุนหน่อยสำหรับเกษตรกรนะครับเราก็เป็นเกษตรกรนี่แหละก็เพื่อเกษตรกรเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้า สี่
เก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าสามสี่เก้าสามสามห้าเนาะ
บอกครับศูนย์แปดศูนย์สามเก้าสี่
โอ้ศูนย์แปดศูนย์สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้า
ครับผม
ครับ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนอ่าเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไล่เลยป่ะครับเบอร์นี้
เบอร์ไล่ครับเบอร์ไล่เบอร์ไล่
เบอร์ไล่เนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่อ่าไปทำงานต่างประเทศนะครับอยากซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงหรือว่าจังไดก็ติดต่อทางไลน์เพิ่นก็คือไอ้
ต่อเลย
กับบ่แม่น ไอ ดี ไลน์เนาะแต่ว่าก็เป็นเป็นเบอร์นี้ได้เป็นเบอร์ไลน์เนาะ
เบอร์เบอร์เบอร์ไล่เลยครับ
อ่าติดต่อทางนี้ก็ได้พี่น้องครับ โอ้แม่นี่บ่ธรรมดาเด้อแม่นี่ก็ได้เป็นควายแข้งขาดีนะครับเพียงเพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยหนึ่ง จังโตยังสิ เปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับเนี่ย
เปิดไว้ หกสิบเก้าครับหก
ตัวนี้นี่เปิดไว้หกหมื่นเก้า
สิบเก้า หกสิบเก้าส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองบวกลบครับ
ตัวนี้อ่าสูงอยู่ร้อยสามสิบสองบวกลบ
ครับ
เป็นควายสาวสองปีเนาะ
ควายสาวสองปีไอ้
หกหมื่นเก้าพี่น้องครับเป็นควายผมเบิ้งแล้วนะครับเป็นควายถึกพัฒนามาแล้วหนึ่งนะครับ เนื้อหนังเขาเป็นสีชมพูนะครับพี่น้องเบิ้ง
อืม
อ่าแข้งขาเหยียดดีแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็ตาแต้มนะครับตาแต้มตาแต้มใหญ่เลยนะครับเต็มวงเลยตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องบักงามพี่น้องครับเบิ้งเอิกเขาบ่เนี่ย เบิ้งเอิกเขา
สู่กล้องลูกสู่กล้อง
พุ่นน่ะ เบิ้งเอิกพี่น้องครับแล้วก็เล็บดี เล็บดีพี่น้องครับเล็บหนาดีเล็บหนาดีเล็บน้อยกอดดีครับนั่นเบิ้งเอาเลย ครับเป็นควายที่อ่าถูกพัฒนามาแล้วล่ะพี่น้องครับให้ว่า ให้เอาให้พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อในราคาเกษตรกรหกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าครับ
ควายสองปีเขียวพึ่งล้นพี่น้องเฮา
เขียวงนอีไรยิงเขียวลูก
เนี่ยเขียววังครับเห็นว่าเขียววัง <laughs> อ่าฟันหลอยอยู่นะครับฟันหลอยอยู่เขียววังนะครับเขียววังอยู่ตอนนี้ก็คือควายประมาณสองปีพี่น้องเฮา
โอ้ เชี่ยวเขียวลูกเชี่ยวเขียว
อ่าหางดีนะครับหางดีเด้อ หางดีหางดีขวัญดีครับหางดีขวัญดี พูดนะโอ้ออกแดดแห่งแห่งชัดเจนครับจับออกแดดได้จุงออกแดดเลย
โอ้แดดบ่ครับเอา
เออเนี่ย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 เออพูดนะพูดนะเอาย่างย่างย่างมาเลยย่างย่าง
มามาหลัง โชว์โชว์โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
หกหมื่นเก้าพันพี่น้องครับคุ้มสุดคุ้มเด้อผมว่านี่
เบิ่งเอารถครับ
พูดนะพูดนะ
ควายโง่ลูกหลานผมขี่เบิด
กะ โอ้ควายหูหูเนาะเด็กน้อยลูกหลานนี่ มาเฟียได้หมดเนาะ
เฟียได้เบิดครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่ครับพี่น้องครับหกหมื่นเก้าพันพี่น้องเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบ้านนี่
ต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับ เอาพี่น้องครับบ้านนี้มาเบิ่งโคมต่อไปนะครับตัวต่อไป ของเฮาปาดโถพี่น้องครับควายกับตัวแม่ก็ธรรมดาธรรมดาเด้พี่น้องแต่ว่าลูกนี่ป๊อยพี่น้องเฮา คันผมบ่เห็นกินนมผมบอกสิบอกเลยว่ามันเป็นลูกเสียบนะครับผมสิบอกเลย ว่ามันเป็นลูกเสียบนะครับเอ้ยพูดไง อันนี้กินนมอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่
กินนมอยู่ครับ
เอาว่าราคาก่อนตัวก่อนที่ถามรายละเอียดเนาะต่อไปคู่นี้เท่าไหร่
แปดสิบเก้าครับ
ฮะ
แปดสิบเก้า
แปดหมื่นเก้าเนาะ
ครับผม
ห่วยว่าแม่นแตะลูกมันก็สิพ่อคุมเราเด้อนี่ <laughs> ว่าแม่นแตะลูกมันก็สิพ่อคุมเราเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งดูปู
แบ่งปันแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปละ
โอ้ยโถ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  แม่มึง มาคักมาแน่เด้
เบิ่งเอารถลูกผลงานเพิ่น
เอาบานี้จังซี่บานี้สอบถามรายละเอียดควายบานี้เพราะว่ารู้จักราคาแล้วแปดหมื่นเก้าพันแม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่นี่ความสูงอยู่ประมาณ
ร้อยยี่สิบเก้าสามสิบบวกลบครับ
ร้อยอ่าประมาณนี้เนาะประมาณสามสิบบวกลบเนาะ
ครับผม สามสิบบวกลบ
ประมาณสามสิบบวกลบพี่น้องไอ้พัฒนาเอาแต่ว่าตัวนี้นี่มันเป็นเสื้อสายตัวยังไงเนาะครับนี่ลูกมันนี่
หลานเบิ่มครับ
ตัวนี้หลานเบิ่มเนาะ
ครับผม
อ่าก็คือพ่อเขานี่เป็นลูกไส้เบิ่ม
ลูกชายเบิ่ม
พ่อเขานี่เป็นลูกไส้เบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
อ่าแล้วก็เพิ่นมาอ่าผสมคมตัวตัวตัว
มาผสมโคมโตครับผม
อ่าตัวตัวละพันนี่เนาะ
แม่นครับ
มันในทองมีอีกบ่ครับนี่
มีมีอยู่ครับ
ในทองเฮาผสมแล้วแม่นบ่
ผสมแล้วเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนหนึง
เดือนหนึ่งครับ
โอ้เดือนหนึงนี่บ่ทันรู้จักว่ามีบ่มีแต่ว่าผสมแล้วเนาะ
แม่นครับ
อ่าเป็นพ่อใดเนาะครับในท้อง
พอกะ พอหลานเบิ่มครับ
ตัวเดียวกันนี่บ่
ตัวเดียวกันครับผม
โอ้โห
เห็นผลงานแล้วจังไหนสิบ่เอาเนาะ
เออแมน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 โอ้แน่นอนแน่นอนดีครับอ่าตัวนี้ก็เป็นมีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มในท้องนี่ก็เป็นพ่อเดียวกันนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
เป็นพ่อเดียวกันพี่น้องเฮาเป็นพ่อเดียวกันแปดหมื่นเก้าพันแม่ก็สูงร้อยสามสิบแต่ว่าลูกนี่สุดคุ้มพี่น้องเฮาป๊าดลูกแม่เนาะ ย่างออกแดดให้ลูกปื๊ด
ให้พี่ให้น้อง ได้ดี
โอ้อย่าว่าผมอย่าว่าผมย่องเด้อพี่น้องให้เบิ่งเอานะครับให้เบิ่งควายแม่นี่เอานะครับเบิ่ง
เบิ่งลูกเบิ่ง
มันเกินนี่ดีพี่น้องครับผมมานี่คันบ่เห็นมันกินนมนี่ผมมาผมมาแต่เช้านี่พี่น้องนี่ผมมาอยู่นี่ผมว่าเป็นเพิ่นตัวนะครับ ผมเห็นมันกินนมนี่พี่น้องผมยังเชื่อนี่ว่ามันเป็นลูกนะครับนี่ ผมก็เบิ่งคักอยู่เด้ผมผมบ่แม่นว่าธรรมดาเด้ผมมาเบิ่งคักอยู่เด้
ท่าเย็นสง่าบ่
ป๊าดหลานเบิ่มแม่เนาะตัวนี้แม่เนาะขวัญดี ขวัญดีหัวนี่ป๊าดเอาพี่น้องเบิ่งเอาคันเว้าหลายก็สิว่าย่องเอาเบิ่งเอาโลดนั่นนั่นเบิ่งเอาเตี้ย จักเดือนเนาะครับนี่
ประมาณสี่ห้าเดือนครับผม
อ๋อประมาณสี่ห้าเดือนเนาะ
ครับผม
แม่ก็ผสมแล้วเนาะ
แม่ผสมแล้ว
เป็นพอเก่า เป็นพอเก่าหางนี่พี่น้องมึงเอา อ่า ก็เป็นควายก็เป็นควายน้อยอยู่พี่น้องมันก็เบิ่งบ่ทันออกดอกหางนี่แต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่ามันจับสูงนะครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็มีกิม มีกิมเอ่อมีกิมที่มีไอ้ขวัญมีขวัญไม่ห่างเปิดสินเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายทรงลูกนะครับเป็นควายจังซี่ มาแน่นอนแน่นอนลูกไหม โอ้แม่ผมว่าท่านอยากกันอันให้เบิ่งดอกพี่น้องแต่ว่าผมอยากเบิ่งลูกซะก่อนคือ จริงๆแล้วนี่แม่แม่พันธุ์ควายเฮานี่ บ่ได้บ่ได้บ่ต้องไปตัวใหญ่ตัวสูงอิหยังมากมายนะครับ แต่ว่าพี่น้องให้เบิ่งเอาว่าควายตัวใดมันทรงลูกนะครับให้พี่น้องเลือกเอาดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวบักใหญ่บักโข เนื้อหนังดีหน้าเขางาม ออกลูกมาเฮ็ดขอรอดอยู่ถอยกิริตนี่พี่น้องเป็นตาเอาว่า <laughs> แต่ว่าจังซี่ดิผมว่าแต่ลูกมันก็คุ้มพอนะพี่น้องเห็นนะ
คุ้มแล้วครับข้อตันอยู่
คุ้มแล้วนี่คุ้มคุ้มคุ้มเลยนี่เบิ่งข้อมันครับบุญนะ โอ้สายน้ำนมไม่แน่นอนแน่นอนแน่นอน หลานเบิ่มแม่เนาะโอ้มีขวัญสองทางนี่คู่หนึ่งพอดีตัวนี้ คู่หนึ่งมีขวัญหนานะครับเนี่ยเห็นบ่พุ่นขวัญตกสวงโอ้งามงามงาม เล็บบัดนี้เบิ่งเล็บเขาบัดนี้ เล็บค่อยหน่อยนะครับหูไอ้ตัวนี้ อุ้ยหัวหนกๆหนาหมอทองเลยป้าตัวอีหลาไม่พอใบนะมา
หูหูครับหู
อุ้ยพุ่นน่ะแม่ สนเข้าแต่หน่อยโพดนี่ สนเข้าแต่หน่อยโพดสนเข้าแต่หน่อยโพด แต่ว่าก็ได้การนี่ดอกมันจังหูมันจังเชื่อง
โอ้หมู่บ้านผมสวนเข้ากะเฮ็ด
โอ้ โห
ให้ดีอยู่
เอ้าสนมาว่านทีนี่
ครับผมบ่ขัดบ่คืน
ห่วย บ่ขัดบ่คืนเลยติ อืมโอ้ให้บายนี่ล่ะว้าตัวงาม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 อัตลักษณ์แน่นอนเลยพุ่น ตาเต็มแก้มจำข้อสองอ่อง พุ่นน่ะ ยืนไหมเนาะข้อยน้อยยืนไหมพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะ บ่จะสว่าผมหยองเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
อ่าตามสายตาเจ้าของเลยนะครับนั่นว่าผมถ่ายไก่ถ่ายไก่ถ่ายมุมไก่มุมไก่พี่น้องเบิ่งอยู่ แล้วก็ความกว้างของเอิกนะครับนั่นเบิ่งเอานั่น พูดไหม พูดไหมเอา แปดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
แปดหมื่นเก้าครับผม
แปดหมื่นเก้า อ่าคู่นี้ คันผมบอกผมก็จะว่าแถมแม่นะครับ <laughs> แถมแม่แถมแม่
เดี๋ยวแม่
อ่าซื้อลูกซื้ออนาคตลูกแล้วก็แถมแม่พร้อมอ่าในท้องในท้องกันพอเดียวกันเนาะ
แม่นครับ พอเดียวกันครับผม
อ่าแปดหมื่นเก้าโอ้แน่นอนแน่นอนเอาไปไปไปเอาเบิ้งเบิ้งมูต่อไปบัดนี้เบิ้งตัวต่อไปบัดนี้พูดนะ
ต่อไปครับ
พี่น้องยังมีหลายอีกหลายตัวอยู่นะพี่น้องครับ อ่า อยากบอกจักหน่อย คือช่วงว่างก้อนนะที่ผมบอกไปทุกคลิปก็อยากให้พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อยากให้พี่น้องไปเปรียบเทียบกับราคาอยู่ในตลาดนะครับว่าเป็นจังไดจังไดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ผมบ่แนะนำให้พี่น้องไปตลาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อผมบ่แนะนำให้พี่น้องไปตลาดแล้ว เพราะว่าอยากให้พี่น้องป้องกันเจ้าของนะครับรับผิดชอบตัวเจ้าของเองรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็รับผิดชอบสังคมนะครับ อ่า มันจังไดล่ะ โควิดตัวใหม่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอ่าชื่อว่าจังไดล่ะโอมิครอนโอมิครอนนี่ยังนี่ผมก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งนะครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องนะครับ เอ่อ รักษาสุขภาพเจ้าของดีกว่านะครับไปสนามมันก็ผมถือว่าเป็นซุ่มเสี่ยงได้อพี่น้องเพราะว่าคนลอยพอพันแม่เนาะไปอยู่หันจักไว้ยังแน่เนาะจักว่ามาได้ใส่แน่นะครับแล้วมันติดง่ายก็เก่าพี่น้องเฮามันติดง่ายก็เก่าตัวผมเองนี่แต่สนามประกวดควายอยู่บอระบือผมก็บ่ไปเด้อพี่น้องเด้อผมบอกเลยผมบ่ไปนะครับผมบ่ได้ไป นะผมบอกเลยว่าผมบ่ไปนะครับ ก็บอกง่ายๆว่ามันผมก็รับผิดชอบต่อเจ้าของ ต่อตนเองต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมนะครับ ให้เบิ่งไว้นะครับคือ มันแม่นเฮาบ่ไปในสถานที่จังซั่นมันก็บ่ทุกข์ย้อนดอกพี่น้องครับมันก็บ่พาให้เฮาจนย้อนดอกพี่น้องครับผมว่านะ เบิ่งเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่งเอาน้ำคอกน้ำรักจังซี่ล่ะผมว่าเด้ อ่านี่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  เอา โอ้กางเกงใส่มาเลี้ยงควายนี่มันเป็นตังคันมันเลี้ยงงัวนี่มันบ่อยู่ดอกงัวนี่มันไปเบิดแล้วนี่ <laughs> หลายปานใดแม่นี่
แม่นี่วะครับเปิดไว้หาสิบหาครับผม
ห้าหมื่นห้าเนาะ ห้าหมื่นห้าเดี๋ยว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 ย้อยย้อยหลายยอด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  เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีเขาควายที่ดีครับต้องจับเข้านะครับ อ่ามันสิตื่นกินจังจังผมนี่ไม่ไหมอยู่มันสิตื่นผมมาน่ะมันพาหมูตื่นนะครับตัวนี้ แล้วแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบายได้ดี แต่ว่ากับจริงๆแล้วมันเชื่องดีเนาะครับเนาะ
เชื่องครับเชื่องเชื่อง
หลายไปไหนก่อนราคามัน
หาสิบหาครับ
หาหมื่นห้า
หาหมื่นหา
อ่าเป็นสายเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นสายเริ่มต้นตัวนี้ก็ก็สิปีน้อยๆเนาะครับเนาะ
เริ่มต้นครับ ปีน้อยๆครับ
ปีน้อยๆแต่ว่าผมเบิ่งแล้วพี่น้องครับเป็นสายหูหักเด้อนี่
หูหัก
เป็นสายหูหักบ่แม่นหูงอเด้อพี่น้องบ่แม่นฟ้อนลำธรรมดาเด้อหักคอรอเลยนะครับนั่นเห็นบ่ หูเขาหักคอรอเลย นี่
เลี้ยงน้ำมูบ่ได้ลามเจ้าเที่ยแล้วสาวนี่
ตัวนี้นะครับ
ครับผมปล่อย เพียหมูอยู่หันแล้ว
โอ้แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ปล่อยปล่อยมันทุกตัวเนาะแต่ว่าเขาผูกแม่ใหญ่ไว้
ครับผม เงิน
แต่ว่าคันควายปล่อยจังซี่คันควายปล่อยจังซี่มันสิบ่ค่อยอยากลึงมือเฮา
นี่ไง อืม
เฮาต้องจับต้องบายมันแน่คือบางเทื่อมันนอนน้ำขึ้นมาแล้วคันแม่นอันนี้เฮาก็มามาขัดมาหยังให้มันสินะครับ มันก็สิมันก็สิลึงมือเฮานะ ห้าหมื่นห้า
หาหมื่นหาครับ
ควายกับปีประมาณ ประมาณ
ปีสี่เดือน
ประมาณปีสี่เดือนเนาะ
ครับผมปีสี่เดือนปีห้าเดือนนี่ละ
ปีสี่เดือนห้าเดือนก็สิประมาณสิบสิบเจ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้เอา หน้าตาดีพี่น้องครับหน้าตาดีเขาดี
หน้าตาดีความสูงเพิ่น
เท่าไหร่ครับส้นสูง
ร้อย ยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
ยี่สิบเจ็ดบวกลบครับผม
ประมาณนี้เนาะ กาบวกลบประมาณเส้นหนึ่งเนาะ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดบวกลบประมาณเส้นหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อแต่กลับมาชมตัวจริงเอา โอ้ยพี่น้องเฮาเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบ่เนี่ย งามแล้วงามแล้ว เบิ่งตัวต่อไปเฮา
โอเคครับผม นั่ง
เอาบัดนี้พี่น้องครับ มาเบิ่งอ่า ควายทองบ้างบัดนี้มาเบิ่งควายทองบ้างบัดนี้โอ้แม่นี่แม่ยาวดีเนาะ ตัวนี้ลำยาวเด้อพี่น้องเด้อลำยาวแห้งยาวแห้ง ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือนเฮา
ประมาณ
เฮาเฮาเปิดเวลาปานใด
เปิดไว้ แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าเนาะ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าควายทองเจ็ดเดือนโอ้หาง
ท้องเจ็ดเดือน
หางใหญ่หางผัวดีตัวนี้ไหม
สูงร้อยสามสิบสี่
สูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามสี่
บวกลบครับผม
บวกลบเนาะ
ครับ
สูงร้อยสามสี่บวกลบแต่ว่าหน้าเขางามพี่น้องครับโอ้หน้าเขาตากงาม หน้าเขางามหน้าเขางามตัวนี้อ่าหน้างามเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนดีนะครับแต่ว่าเขาไปนอนขี้ตมมา
มันเพิ่นดันดินมางั้น
เออดันดินมารถเกียรนะครับ <laughs> เล็บดีนะครับตัวนี้เล็บดีเล็บบ่ครบบ่ขี้นะครับเล็บดีเล็บดีพุ่นนะความสูงก็ร้อยสามสิบสี่สามหาเนาะประมาณนี้ เอ่อท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนครับผม
ในท้องนี่เป็นพ่อได้ครับ
ท้อง พ่อเบิ่มครับลูกโอ้ยบ่แม่นลูกเบิ่มหลานเบิ่ม
เออลูกเบิ่ม โอ้ <laughs> ในท้องนี่ในท้องนี่เป็นซักเป็นหลานเป็นเป็นเป็นหลานเบิ่มเนาะ
ครับผม
ในท้องนี่มีซักเป็นหลานเบิ่มพี่น้องเฮาก็คือว่ายังไงว่าพอพอในท้องนี่เป็นลูกไส้เบิ่ม
ลูกไส้เบิ่มครับผม
แต่ว่าเฮากะผสมตัวเนาะ
ผสมโตครับผสมโต
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนแล้ว เปิดราคาไว้แปดหมื่นกับห้าพัน
แปดหมื่นกับห้าพัน
แปดหมื่นกับห้าพันให้พี่น้องไปรุ่นเอานะครับ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ผู้ใดอยากอันนี้เอาไปเอาไปรุ่นกินน้องเลยพี่น้องครับนี่
รุ่นกินน้องรถครับนี่
อ่านี่นี่เบิ้ง
ให้เพิ่น
เฮามีตำหนิ
ก้มโตขึ้นละ
ควายเฮาทุกตัวอยู่นี่มีตำหนิบ่
บอครับประกันเลยครับตอนนี้
ประกันเลยเนาะประกันตำหนิทุกตัวเนาะก็คือขาโทขาถอนหางดอกเนี่ยเนาะ
ครับผม แม่นครับ
ภายนอกเนาะ
ประกันเลย
อืมแน่นอนแน่นอนแน่นอนได้การอยู่พี่น้องครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสถานที่เพิ่นเลี้ยงอยู่น้ำคางห้วยคางหนองอยู่หน้าเพิ่นนะครับนี่ ดีนะครับดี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 ได้การบรรยากาศดีพี่น้องเฮา โอ้หางไหมหางผมดีเห็นไหม หางผมดีหางผมดี เป็นลูกตัวที่ไหนในท้องนี่ครับเนี่ย
ตัวที่ สองครับ
ตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
ตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สอง
อืมแข้งขาดีแข้งขาใหญ่
แข้งขาดีครับ
เล็บน้อยกอดดี เล็บน้อยกอดดีพี่น้องเฮานั่น เล็บดีพร้อม โอ้ สดสดอยู่เด้อพี่น้องนี่เด้อสดสดอยู่สดสดอยู่ อ่าความสูงก็สิไปได้อีกอยู่
ไปได้อีกครับ
ลูกลูกสี่ลูกห้าพุ่นละจังสิสุดควายนะครับควาย พุ่นเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ครับผม
โอ้งามงามงามขวัญดีพี่น้องเด้อขวัญดีขวัญดี พุ่นเบิ่งการยางการยางไป เอาบรรยากบรรยากาศกับธรรมชาติพี่น้องเฮาบรรยากาศธรรมชาติ ควายหลายตัวผมเลยบ่ยางนะครับมันไปไทยอยู่น้ำหมนั่นมันก็สิเป็นด่างๆนะเพราะว่าหมมันบ่มันบ่มันบ่ดี ผมก็ถ่าถ่าทายอยู่นี่เลย <laughs> เอาบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเฮาบัดนี้โอ้โอ้อัตลักษณ์แม่มาคักมาเนี่ยจ้ะหลายบัดนี้ถามราคาก่อนตัวนี้
แม่นี่เปิดแปดสิบหากันครับสาวทองแรก
แปดสิบห้า แปดสิบห้าสาวทองแรกเนาะ
สาวทองแรกสูงร้อยสามสิบหก
อ่าสูงร้อยสามสิบหก
บวกลบครับผม
สาวทองแรกสูงร้อยสามสิบหกพี่น้องเฮาอัตลักษณ์นี่แน่นอนอีหลีเบิ่งตาเขานะครับ ตาเขาเดี๋ยวเป็นสีขาวจานผ่านเลยพี่น้องครับพุ่นตาแต้มบักใหญ่หนึ่ง ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่องเล็บดี ถุงเท้าขาว โอ้ในท้องนี่เป็น เป็นจังไหนเนาะครับนี่เฮาผสมตัวมาบ่นี่
ผสมโตครับ
อ๋อผสมตัวเนาะผสมตัวมาแต่ว่าควายตัวนี้เฮาขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้องครับแต่ว่าผมว่าโครงสร้างดีนะตัวนี้โครงสร้างดีขาขายาว
โครงสร้างดีครับโครงสร้างดี
กับสำหรับพัฒนานะพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อ
โอ้ให้พี่น้องพูดด้วย
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ช่วงเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้ว ในท้องนี่เป็นพอไดเนาะครับ
พอไอ้ ยังล่ะ
เป็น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 เสื้อสายป้าจังได
เสื้อสายก็
ในในพอในในตัวพอเขานั่น
พอไอ้ กันลูกไอ้ยังกว่าหลานเบิ่มคือเก่าละครับนี่
โอ้โอ้โอ้เป็นลูกไส้เบิ่มเป็นในท้องนี่ไม่ซักเป็นร้านเบิ่มเนาะ
ลูกไส้เบิ่มอีก แม่นครับมีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มอีก
อืมอืมส่วนมากกันเฮากับผสม ก็คือเฮาเลี้ยงแบบ แบบสายพัฒนาเนาะ
พัฒนาครับพัฒนา
อ่าพัฒนาก็คือเอ่อเริ่มเป็นสายเริ่มต้นเนาะ เป็นสายเริ่มต้นเฮาก็มีควายแม่เฮาก็ต้องผสมตัวดีแน่แต่ว่าเฮาเป็นเกษตรกรบางเทื่อเฮาก็สู่ราคาที่หมอเพิ่นมาผสมเทียมบ่ไหวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับสูบ่ไหว
ครับ อ่าสู่บ่ไหวบางเทื่อก็บางตัวก็ สามพัน สามพันห้าร้อย เฮาสู่บ่ไหวเฮาก็เลือกที่สิ เลือกที่สิเฮา ที่ผสมตัวเนาะผสมตัวแล้วก็เอาพอที่มันมีเสื้อสาย
แม่นครับ พอที่มีเสื้อสาย
เนาะครับเนาะ อ่ามีเสื้อสายดีๆแม่นี่ก็แม่นี่ก็ในท้องก็เป็นหลานเบิ่มเนาะพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่แถวอยู่แถวบ้านเฮานี่มันมีควายพ่อพันธุ์เนาะ
แม่นี่ สุดยอดเลยครับนี่
ควายพ่อพันธุ์เป็นเป็นลูกชายเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นครับ ลูกไส้เบิ่ม
ครับเป็นลูกชายเบิ่มแล้วเฮาก็อ่าเอิ้นเพิ่นมาผสมให้ ตัวละพันบ่ครับ
ตัวละพันครับผม
อ่าตัวละพันประกันติดพร้อม ก็พี่น้องก็ ให้คิดว่าแต่ว่าตามที่ผมเห็นมาลูกลูกเบิ่มที่เพิ่นเอามาทับนี่ หลายๆตัวที่ตามที่ผมเห็นมาบ่มีตัวขี้ร้ายดอกพี่น้องครับเพราะว่าเขาพัฒนา มาแล้วแล้วก็อ่าเบิ่มนี่ เบิ่มพันล้านนี่ เป็นควายที่ส่งลูก บ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดาแล้วก็ให้งามคือพอหมดทุกตัว แล้วจังพี่น้องจะเบิ่งเบิ่งคือตัวนั้นล่ะตัวน้อยๆ ตัวแม่ลูกนะโคมแม่ลูกนั่นล่ะ นั่นล่ะลูกจังซั่นล่ะมีแต่ออกมาจังซั่น ตามที่ผมเห็นมามีแต่ตัวดีๆ จังซี่กับ ตัวนี้นี่ มีสิทธิ์ร้อยฮอดร้อยสี่สิบเด้นี่แม่นบ่
ฮอดครับฮอดฮอดฮอด
เนาะเพราะว่าผมเบิ่งแข้งขา
ฮอดแน่นอน สาวท้องแรก
ท้องแรกแล้วก็เขียวเขาล้นซ้ำไปนี่
เขียวโซ่เขียวด้วยแหละลูก
ใจเบิ่งเขียวเนี่ย
แลบลิ้น
<laughs> มันต้องช่วงเขาเขียวเอียงเขาจังเบิ่งดีเนาะ
เออ
แต่ว่าปากขาบเจียวงามเด้ ใส่ขอเบิ่งแน่ลูก
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
ยอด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 
เบิ่งลูกเบิ่ง
ยอดยอดยอด ได้เขียวคู่หนึ่ง ได้เขียวคู่หนึ่ง
เอ้ย เขียวคู่นึง
เขียวคู่หนึ่ง เขียวคู่หนึ่งพี่น้องก็ควายก็สิอยู่ประมาณสองปีครึ่ง สองปีครึ่งถึงกับกับเฉียดเฉียดสามปีเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้กับ ห้วยเทว่าลูกสามลูกสี่มันเทว่าสุดควายมันสิบ่ร้อยสี่สิบอยู่บ่มันโค้งดีไหมตัวนี้ไหม โค้งดีโค้งดีโค้งสร้างดีเล็บดีขาดี
โครงสร้างดีครับ
นะครับเล็บน้อยดี ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา อันว่าดีหมดแล้วมันก็สิเพิ่นก็สิว่าย่องว่าย่อ ไปแต่ว่าก็ให้เบิ่งเอานะครับผมก็สิพยายามโอ้เรียกเรียกเด่นขอตีจักหน่อยก่อน
อือหือ
อืม
สวานี่
เอาบ่ตายดิ
บ่ตาย โอ้ยบินหนี
โอ้ยบินหนีซ้ำ
บินหนีซ้ำเว้ยเนาะ
โอ้ยเอาเอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อนแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าครับผม
แปดหมื่นห้าพี่น้องเฮาเอาพี่น้องครับ สน
โชว์ตัวโชว์ตัว
สนจิตสนใจตัวใดก็พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
อ่ะยางเบิ่งยางเบิ่ง
จับได้บายได้เชื่องดี
ถูกตัวเนาะ
ทุกตัว
เชิงถูกตัวเฮาเลี้ยงอยู่นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับ
เลี้ยงธรรมชาติหัวอาหารบ่ได้กินเนาะ
หัวอาหารไม่ได้กิน
บ่ได้กินเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปล่อยเลี้ยงอยู่อยู่น้ำทงน้ำทานี่ครับอยู่อยู่ริมห้วยพี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่คู่ห้วยที่ครึ่งหนึงอยู่นั่นนั่นคู่ห้วยนะครับ เนี่ยทงไห้ทงหน้าบรรยากาศดีพี่น้องครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับตากแดดฆ่าเชื้อพร้อมไปในตัว เนี่ยเนี่ยมักตัวใดพี่น้องสนจิตสนใจตัวใด ก็จังโทรมาสอบถามนำเจ้าของควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่แม่นหยังดอกผมฮ้อนนะครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ